คุณพ่อคุณแม่ที่มาเป็นกำลังใจให้กับลูกๆในวันนี้นะคะสองแถวหน้าพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนั่งลงค่ะลูกแถวหน้าสองแถวหน้านะคะ นั่งลงเก็บมือค่ะเราเป็นมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ
น้องนั่งลงก่อนนะลูกแล้วเราจะมองเห็นคุณแม่นะคะ น้องนั่งลงก่อนแล้วเราจะมองเห็นคุณแม่ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าใช้นักแสดงเยอะมากจริงๆ ดังนั้นนะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดนักแสดงสักครู่หนึ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จับจองที่แล้วรบกวนนะคะเราจะไม่บังกันและกันดีไหมคะขออนุญาตนั่งลงดีไหมคะนั่งที่เก้าอี้เนาะเดี๋ยวเราดูคอนเสิร์ตเลยเราก็จะยกแค่โทรศัพท์ขึ้นมานะคะเราก็จะยกแค่โทรศัพท์ขึ้นมานะคะน้องอันนี้จะมองไม่เห็นนะคะคุณครูขารบกวนต่อยืนด้านหลัง
ค่ะ
นั่งได้ไหมลูก นั่งไม่ได้ลุกขึ้นยืนไปหาคุณครูต่อด้านหลังตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วคุณครูรบกวนขยับตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะคะ น้องนั่งไม่ได้ฝากดูด้วยค่ะคุณครูขาฝากดูน้องด้านหน้าด้วยนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขออนุญาตอีกแป๊บเดียวค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็บอกว่าได้ค่ะเพราะคุณแม่เตรียมกล้องอยู่นะคะตอนนี้ทดลองซูมเข้าซูมออกแล้วยังใช้งานได้นะคะ
ค่ะ คุณลูกก็กลัวคุณแม่จะไม่เห็นก็เรียกอยู่คุณแม่แม่แม่หนูอยู่นี่
เอาละนะเด็กๆคะไม่ต้องกลัวค่ะคุณแม่อยู่ด้านหน้าทุกคนเลยขอให้ลูกๆร้องเพลงเสียงดังฟังชัดให้กับคุณแม่คุณแม่ได้ยินแน่นอนนะคะพร้อมไหมเอ่ย
แม่ก็กำลังซูมหาอยู่นะคะ พร้อมแล้วค่ะ
พี่อนุบาล2พร้อมไหมคะ ถ้าใครพร้อมแล้วทั้งหมดแถวตรงใครพร้อมแล้วเก็บมือชื้อ เดี๋ยวเราร้องเพลงนี้ให้คุณแม่เสียงดังฟังชัดเลยนะคะในรายการต่อไปนะคะขอเชิญคุณพ่อคุณแม่รับชมการร้องเพลงประสานเสียงเพลงอิ่มอุ่นจากนักเรียนระดับชั้นอนุบาล2ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ แม่สอนว่าอะไรนะ ยิ้มหวานไว้นะคะ คุณแม่จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลย หนู รักคุณแม่เหนือฟ้ามหาสมุทร รักคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่เลิศล่าสุธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี และทั้งหมดนี้คือการแสดงด้านหน้าเวทีของลูกๆระดับชั้นอนุบาล2ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ และขอขอบคุณคุณแม่ทุกท่านเลยที่วันนี้